วันนี้จะมาหมกปลาซิว ปลาซิวครึ่งกิโล ตำเครื่องแกง สำหรับหมกปลาซิว หอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้ง ค่อนข้างละเอียดหน่อย ไม่ต้องละเอียดมากหยาบหยาบ รีบ
เสร็จแล้วใช่ไหม
โขลกเสร็จแล้ว
ใส่เลยใส่ปลาเลย
ใส่
เออ
นัว ปรุงรส อันนี้ผงนัว ใส่ซอสหอย ใส่ปลาร้าเล็กน้อย เดี๋ยวเค็ม ใส่น้ำปลา มีใบมะกรูดกับใบนางตู่ เพิ่มความหอมของหมก
คลุกให้เข้ากันใช่ไหม
คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมมาห่อฟอยล์ แล้วก็ไปย่าง ห่อฟอยล์ย่างเตาย่างหม้อทอดไร้น้ำมัน ห่อนี้จะใหญ่สักหน่อย ห่อฟอยล์นะคะไม่มีใบตองเรา
ใช้ฟอยล์ก็ได้ใช่ไหม
หาใบตองไม่ได้เราก็จะใช้ฟอยล์ ตามชอบค่ะฟอยล์มันฉีกได้ เตรียมย่างค่ะ อันนี้ใช้ไฟ 180นะคะ
ตั้งเวลา
ตั้งเวลา 15 นาทีก่อน ตามชอบเลย กะไฟเอาเองได้ เรียบร้อยน่ากินมาก ถ้าใครชอบ ไม่ขมก็ ตอนล้าง ให้ดีๆ